แล้วมันถ่ายยังวะอ๋อถ่ายแล้ว
ให้เห็นหน้าโจทย์ด้วยนะ
ตอนนี้เห็นแต่มือโจทย์ไปก่อน แล้วก็เห็นเลือดที่กำลังซิบๆออกมา
อย่าพูดทำไมเนี่ย
แม่
ไม่ต้องบอกเลยว่าเลือดมันคือหมึก
ช่างเป็นการถ่ายวิดีโอที่มีความสุขจริงๆ
หมึกสีแดงใช่ไหม
วันนี้หัวมันจะเสร็จแล้วเนี่ย
ยังไงล่ะทีเดียวทีเดียว ขยี้ซะ
นี่ถ่ายวิดีโอเลย
สุดตาย กูจะตายก่อนฟูไหม
เขาบอกให้หนูถ่ายหนูก็ถ่ายหนูเป็นคนดี ฉะนั้นน้องเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็เลยต้องทำ
พี่ทำอะไรก็นึกถึงบ้างนะเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ
ไม่มาเลยใหญ่ดีเลย
เอาอีกเหรอ ที่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นในเข็มผ่าอะไรใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่นี่ไหม
พอเถอะพอเถอะ จะตายหาแล้ว โอ้
เอานานแค่ไหนอะ เอานานแค่ไหนอะ
แค่ไหนก็ถ่ายไป
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่เป็นเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดู เธอเหมือน
มัน ขยี้ไปเลยขยี้ไปเลย แม่งเริ่มมันแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันจะเริ่มชา ลงเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชา ปะครับ ปะครับปะครับอดนอน ตอนนี้ปะครับเป็นปะครับอดนอนอยู่ ขอบตาดำ สังเกตเสียงนะคะ
มาเติมให้เติม
เติมช้าหน่อยขอช้าหน่อย
เติมให้เติม
มัน
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน
เบียร์ไม่เย็นฟองไม่เย็นที่ไหนอย่าเทเบาๆนะเนี่ย
ยังไงมันก็เยอะพี่ผมมองผมเทดูแล้ว รอยพักนึงอ่ะจนกว่าฟองมันจะละลาย ขอบคุณครับ นี่ยาชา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 ฉันเลิก
เฮ้ยได้ค่าถ่ายวิดีโอป่ะวันเนี้ย
ยืนฝากวางหน่อย
โอ้โห
ยาชายาชา ยาชายันหัวเนี่ย เออมันต้องเพลงงี้ อยากจะบอกสื่อว่าตอนนี้ฟินมาก ฟินาเล่ชาแล้ว ชาทั้งหลังแล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ขยี้เต็มที่อ่ะ ไม่รู้โกรธอะไรกูมาวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้เอาตังค์มาครบนะ